ปัญหาทั้งหลายเนี่ยเกิดจากคนพาลไม่ได้เกิดจากบัณฑิต คนพาลมันชอบเป็นอย่างนี้ นะ นั้นเรา ก็ใช้องค์ธรรมของพระเจ้าคืออย่าไปบริโภคร่วม นะ พระเจ้าบอกคนที่ไปบริโภคร่วมคนที่โกรธตอบกับคนที่โกรธแล้วคนนั้นเลวกว่า คนที่ด่าบริพาทคนที่ด่าบริพาทแล้วคนนั้นเลวกว่า นะ เลวกว่าเพราะอะไร มันด่าเราก่อนทำไมเราด่ากลับมันเลวเราเลวกว่ามันนะ
ต้องแรงกว่าค่ะไม่งั้น
เออเวลาโยมด่าตอบคนอื่นเนี่ยมันต้องเอาให้หนักกว่าใช่ไหม ต้องล้มมันให้ได้ใช่ไหมโยมก็จะคิดอะไรที่มันอือหือ เออร้ายแรงกว่าละเอ็งฟังอันเนี้ยไปเนี่ยเสียแทงสุดๆนะอ่า พอเราสวนไปปุ๊บมันจะสวนกลับมามันก็ต้องให้หนักกว่าเราใช่ไหมอ่าดังนั้นผู้เจ้าพูดถูกไหมถูก ถ้าเราด่าตอบเนี่ยเราเร็วกว่า อ่าทันทีเลย โดยอัตโนมัตินะ อ่าใช่ไหมเห็นภาพไหมเห็นภาพนะ นั้นอโกสกาภารัตวาชาพราหมณ์ มายืนด่าผู้เจ้า ผู้เจ้า ไม่บริโภคร่วม ไม่ด่าร่วมไม่ด่าตอบ การโกรธนั้นเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว การด่านั้นเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว นะ คนนินทาการนินทานั้นก็เป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียวใช่ไหมอ่าเนี่ย ผู้เจ้าบอกพราหมณ์ เคยมีญาติสาโลหิตมาเยี่ยมบ้านพราหมณ์บ้างไหม บอกมี แล้วพราหมณ์เคยให้ข้าวน้ำเขาบ้างไหมเคยให้บ้าง ถ้าญาติสาโลหิตที่มาเยี่ยมพราหมณ์นั้น ไม่ทานข้าวน้ำที่พราหมณ์ยกไปให้ ข้าวน้ำนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็เป็นของพราหมณ์เหมือนเดิมเป็นของฉันเหมือนเดิม บอกนั่นแหละ นะ การด่านั้นเป็นของพราหมณ์ผู้เดียวเพราะตถาคตไม่บริโภคร่วม เราจะไม่บริโภคร่วมกับท่านโดยเด็ดขาดนะ